กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของ deck Red Eye กันบ้างนะครับ Red Eye ล่าสุดชุดล่าสุดนี้ครับผมก็มีการ์ดเสริมเข้ามาครับผมเป็นการ์ดฟิวชั่นนะครับผมใบนี้เลยครับ โดยใช้วัตถุดิบครับผมก็คือ Archfiend Normal Monster 1 ตัวกับ Red Eye Normal Monster 1 ตัวครับ เมื่อเราอัญเชิญการ์ดใบนี้เข้ามานะครับผมแบบพิเศษนะ เมื่อการ์ดใบนี้ทำการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดใดๆได้เลย จนกว่าจะจบในส่วนของช่วง damage step นะครับ และเมื่อการ์ดใบนี้คำนวณความเสียหายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนจบ turn นะครับ เราสามารถนำการ์ด Red Eye Normal Monster 1 ตัวนะครับผมในสุสานเอากลับเข้า deck ครับผมจากนั้นฝ่ายตรงข้ามจะได้รับความเสียหายครับผมครึ่งหนึ่งของพลังโจมตี monster ที่เราเอากลับเข้าไปนะครับ ดังนั้นบอกได้เลยว่างานนี้ตัวนี้โหดจริงครับผมเพราะว่า 1 เราสามารถตีไปฝ่ายตรงข้ามเอฟเฟกต์การ์ดจะไม่สามารถ activate หรือทำงานได้เลย 2 ครับผมก็คือตอนจบ turn การ์ดใบนี้จะสร้างความเสียหายซ้ำอีกรอบหนึ่งเรียกว่าถึงขั้น game over OTK กันอย่างง่ายดายครับ ปัญหาอย่างเดียวก็คือในส่วนของ normal monster Archfiend ตัวส่วนนี้นะครับ อย่างแรกเลยการ์ดที่เราสามารถใช้แทนได้ครับผมให้เราในส่วนติ๊กครับผมในส่วนของ normal monster นะครับผมและก็เป็นเผ่าปีศาจนะครับ monster level 6 ด้วยครับ ติ๊กตัวส่วนนี้เราจะมีการ์ดดังต่อไปนี้เอามาใช้ได้ครับผมซึ่งเทพสุดก็คือ Demon นะครับนะตัวของSummoner Skull นะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดยุคเก่าซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่มี เราสามารถใช้การ์ดใบนี้แทนได้ครับผมสามารถใช้การ์ดใบนี้แทนในส่วนของ Demon ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดใครไม่มี Demon ใส่ใบนี้แทนได้เลยนะครับพลังโจมตี2400ครับผมต่ำกว่า101แต่ก็ใช้ได้ครับ ถัดมานะครับผมก็คือเราจะเล่นยังไงต่อครับผมเราก็ใส่พวก monster ทั่วไปครับผม monster เผ่านักรบนะเพื่อใช้ในส่วนของ Red Eye ธรรมดาด้วยครับซึ่ง monster เผ่านักรบตรงส่วนนี้แล้วแต่จะเลือกใบไหนก็ได้นะผมก็เลือกในส่วนของ Gear Freak Red Eye นะครับผมตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ Baby Dragon นะครับใครไม่มี Red Eye Baby Dragon ครับผมก็สามารถใช้การ์ดใบอื่นแทนได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Red Eye นะครับผม Return ก็ตาม หรือจะเป็นในส่วนของ Red Eye Wyvern อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ก็ถ้าเกิดใช้เลือกใส่ผมจะเลือกใส่ใบนี้นะครับผมทำไมถึงเลือกใส่ใบนี้ 1 คือมันเป็น hand trap ได้นะครับ2ก็คือมันเป็นธาตุมืดครับผมเราจะเล่นคู่กับตัวของ Dark Arm ด้วยครับ Dark Arm เราสามารถถ้าเกิดเราในสุสานเนี่ยมี monster ธาตุมืด 5 ตัวพอดีนะครับย้ำต้องว่าต้อง 5 ตัวพอดีด้วย เราสามารถทำการอัญเชิญการ์ดใบนี้ครับผมจาก Extra Deck โดยการใช้ monster 1 ตัวที่มีเลเวลมากกว่า 5 นะครับผมเป็นธาตุมืดเผ่ามังกรนะครับ แทนเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญการ์ดใบนี้ได้ เราสามารถถอด overlay บนการ์ดใบนี้ทำการทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้าม 1 ใบนะครับผมจากนั้นทำการรีมูฟการ์ดในสุสานของเรา 1 ใบครับและการ์ดใบนี้จะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ใน turn นี้นะครับก็เอาง่ายก็คือถ้าในสุสานเรามี monster 5 ใบพอดีเราก็สามารถเรียกการ์ดใบนี้ออกมาได้เลย แต่ถ้าเกิดเรามี monster level 7ครับผมซึ่งแน่นอนครับผมมันก็คือตัวของ Red Eye นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็อาจจะเอา Red Eye ใส่เยอะก็ได้นะแล้วก็ใช้ในส่วนของ Red Eye Insight ครับผมก็คือทิ้ง Red Eye ไปเพื่อจะได้มีการ์ดขุดเยอะขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองได้เลยนะครับเล่นได้หลายแบบครับผมไม่มี Baby ใส่ใบอื่นแทนก็ได้นะจะใส่ใบนี้ก็ได้จะใส่ Red Eye ตัวนี้เพิ่มไป3ใบก็ได้จะได้เอามาสมสุสานได้เพื่อจะได้ใช้ในส่วนของDark Arm อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันการ์ดเคลียร์แผงหลังครับผมการ์ดเคลียร์แผงหลังนะครับแล้วก็เนื่องจากผมไม่มีโซ่ Red Eye นะครับผมถ้าเกิดมีโซ่ Red Eye เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ตอนนี้ผมไม่มีนะครับผมก็ใส่การ์ด Power Guardian แทนครับที่เหลือก็ใส่พวกการ์ดทั่วไปแล้วครับ Book of Moon ครับผมเอามาใช้แก้คางด้วยครับโอเคหลักๆก็มีเพียงแค่นี้มาดูดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รูปแบบการเล่นนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่จบเกมได้ไวมากนะเพราะว่าพลังโจมตี3,200ตีไปฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเปิดกงเปิดการ์ดได้ซึ่งพอเปิดการ์ดไม่ได้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยมันก็พวก hand trap เอยไคลอยเอยพวกนี้ใช้งานไม่ได้หมดเลยครับนะพูดง่ายคือรับเต็มๆ 3,200 แล้วตอนจบ turn รับอีก 1,200 นี่ก็คือตายเลยครับ ในคลอสนะครับ จั่วขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมตุ้มเดียวตายเลยครับคือตีไปปุ๊บฝ่ายตรงข้ามทำงานการ์ดไม่ได้ถ้าเกิดใครเปิด field โล่งขึ้นมาก็คือซวยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันตอนจบ turn หลังจากที่ turn นี้เราคำนวณความเสียหายไปเรียบร้อยแล้วมันจะทำการนำการ์ดครับผมกลับจากสุสานเนี่ยเอากลับเข้า deck นะแล้วก็ทำการยิงไล่ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้เนี่ย มันไม่มีใครรอดครับผมนอกจากจะมี life 5,000 นะครับ โอเค ฮะ เป็นเด็กไก่อานะครับ อ่ะฮะมาให้ดูว่าผมเปิดฟิวโลกมาหลายทีแล้วขอตีจริงเลยดีกว่าครับมาดูกันดีกว่านะครับ ก็ยอมรับว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับผมแล้วก็อัดถือว่าหนักเยอะแล้วตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องพลังโจมตีที่ต่ำกว่า Blue Eye ได้แล้วเพราะว่าตัวของ Red Eye ตัวนี้เนี่ยพลังโจมตี 3,200 ครับทำให้เราสามารถจะใช้งานได้ทันที ตีสะดวกมั่นใจนะครับผมถ้าเกิดจะโดนอะไรขึ้นมาก็โดนแต่ต้นไปแล้วล่ะ อันนี้เป็น Red Eye ธรรมดาดีกว่า ลงไปนะครับ สวมการ์ด1ใบครับ โอเคครับ เรามีการ์ดสวมใส่แล้วทีนี้เราก็โอเคแต่ถ้าเกิดไม่มีการ์ดสวมใส่เมื่อกี้ผมจะเปิดด้วย Red Eye Arc Flame นะเพราะว่าพลังตีสูงกว่าครับแต่ถ้าเกิดมีการ์ดสวมใส่เงี้ยมันโอเคอยู่จบ turn นะครับ ดึง Red Eye เข้ามาเพิ่มนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมาก่อนนะครับ ตีไปครับ เลโควาเล่นะครับ ตีครับ ดึงมานะครับดึงมาแปะตามสบาย เรามีการ์ดดึงอยู่นะโอเคอยู่ ผ่านนะครับ ฝ่ายตรงข้ามน่าจะแปะฟิล ดูซิว่าจะทำยังไงต่อ ไม่ทำอะไรเพิ่มนะครับ จั่วการ์ดมาอีกใบนะครับ ตีครับ ยีมาเพิ่มอีกใบนะครับ เยอะจริงๆ เท่ากันนะ งั้นตีตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ความจริงจะเรียกดักอาร์มได้นะแต่ช่างมัน ยังไงต่อเอ่ย ผุดขึ้นมานะครับ ดึงมาต่ออีกหนึ่งทีนะครับ แล้วยังไงต่อเอ่ยแปะฟิลในโควาเล่หรือ Exit นะครับ ยังไงต่อ ดูสิ นึกว่าจะทำลายการ์ดข้างหน้าครับผมกลับไปทำลายข้างหลัง แต่ก็พอเข้าใจนะ search มาอีกทีนะครับอัญเชิญลงเพิ่มได้หนึ่งที จะ search หรือเลือกขึ้นมือแล้วแต่เลือกลงมานะครับ แซกระเบิดต่ออีก อ่ะฮะ ทำอะไร ทำอะไรวะ เหมือนฝ่ายตรงข้ามเล่นพลาดนะครับ พลาดตั้งแต่ไประเบิด Return of Red Eye ละ เงียบเลยจบ turn นะครับผมจบ turn นี้จบชีวิตด้วยใช่ไหม เอา1ใบนะครับ เอาฟิวชั่นขึ้นมือ แล้วก็ต่อด้วยฟิวชั่น เรียกในส่วนของอาร์คเฟมครับ ลงการ์ดไปครับ ตีครับ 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 จบ turn รับไปอีกดอกครับ อ่ะเอาใบนี้ก็แล้วกัน อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมๆแล้วก็เป็น deck ที่ถือว่าเปิดตัวได้ไม่เลวนะ ถ้าเกิดได้โซ่มาด้วยนี่คือยิ่งขี้โกงเข้าไปใหญ่ครับ นับวัน Red Eye ยิ่งเป็นหนึ่งใน starter ที่น่าลงทุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอนนี้ท่านไหนคิดอะไรคิดว่าเอ้ยเราควรจะ starter ตรงไหนดีนะ ก็ Red Eye ก็น่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ไม่เลวเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอยากจะเก่งขึ้นกว่าเดิมก็ต้องไปหาในส่วนของโซ่นะครับผมกับตัวใหม่เข้ามาด้วยนะ ก็ลองมาดูกัน มาดูกันดีกว่าครับผมว่าหาของจากตรงไหนได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวของ Red Eye ครับผมตัวหลักของ Red Eye นะครับผมการ์ดหลาย ๆ อย่างของ Red Eye ตอน deck นี้นะครับผมก็สามารถเปิดหาในส่วนของ Return of Red Eye เป็น Starter Deck นะครับ สามารถเปิดได้เลยนะ เปิดมาปุ๊บนะครับผมเราก็จะหาขาดแค่ไหนเกียร์ฟีกนะครับผมต้องบอกว่าเป็นในชุดของ Master of Shadow ซึ่งถามว่าถ้าเกิดไม่มีใส่อื่นแท้ไหมแทนได้นะครับผมขอแค่เป็นเผ่านักรบก็พอแล้วนะครับนะ ถัดมาตัวของ Red Eye Baby ครับผมจะอยู่ในชุดของ Black Rose นะถามว่าไม่มี Red Eye Baby ใส่อะไรได้ไหมใส่การ์ดพวกไวเวิร์นครับผมไวเวิร์น Red Eye Wyvern หรืออะไรก็ได้นะครับผมมีการ์ดแทนค่อนข้างเยอะนะขอแค่ติดชื่อ Red Eye ก็เหลือเฟือแล้วนะครับตรงส่วนนี้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับผม monster ตัวนี้นะครับผมในส่วนของ Demon นะครับ Demon หาการ์ดแทนได้ครับผมแค่เป็น monster มอนเหลืองเลเวล6ครับผมก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว ที่เหลือเป็นการ์ดพื้นฐานทั่วไปครับผม Power Guardian อันนี้ก็คือเอามาแทนโซ่ เพราะว่าไม่มีโซ่ขึ้นมาหากมีโซ่แทนโซ่ดีกว่าเยอะนะครับ Book of Moon นะครับผมอันนี้ก็เป็นของสามัญไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมลองไปใส่การ์ดกับดักพื้นฐานทั่วไปอย่างอื่นก็ใช้แทนได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ากับดักตรงส่วนนี้ Book of Moon เนี่ยมันใช้ได้เลยทันทีนะแต่ก็ไม่หาใส่การ์ดเคลียร์แผงหลังก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับผมพวก Cosmic Cyclo พวกนี้ก็ใช้ได้ครับ Red Eye นะครับผมการ์ด Red Eye Essence นะครับผมก็ได้จากการใช้ตั๋วแรกครับผมก็ไปแลกออกมาได้เลยนะครับ ส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Red Eye Spirit ครับผมหรือReturn of Red Eye ก็มาจาก Starter Red Eye ทั้งนั้นนะครับก็สามารถจะเปิดกล่องและก็จัดได้ง่ายครับ ตัวล่าสุดนะครับผมตัวของ Arc Flame Black Skull นะครับผมก็ชุดในส่วนของ Chaos Soldier นะครับ Dark Arm นะครับผม Dark Arm ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ชุดของ Chaos Soldier เช่นเดียวกัน อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมไงก็ลองกลับไปจัดดูได้เลยครับผมถือว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นง่ายและก็เล่นสนุกอีก deck หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ